บ้านมีกี่ตัว นับ นับสิ
จับที่บ้านนะ
เออ นับยัง นับสิมีกี่ตัว ว้ายเชฟนับไม่เป็นเลย
ไหนกวางอยู่ไหนลูก
เดียไหนเดีย
จับปลาไม่ได้เลย
จับได้นั่นมีตัวเล็กด้วยนั่นไง เห็นเดียไหมเดียตัวเล็กเห็นไหมไปดูสิ
เรือตัวใหญ่
ตัวเล็กก็มี
ตัวเล็กก็มี
ให้แม่พาจับไปดูสิ
ตัวเล็กก็มี อ่ะแม่พาไปจับ
นี่นี่ดูดูกวางนี่กวางอยู่ไหนกวาง
อุ้ยกวาง
จับได้กวางกวางไม่กัดลูก
กวางตัวเล็ก ไปไปจับกวางตัวเล็ก แม่พาไปไปไหม เจ๊จะไปไหนอ่ะ ไปจับกวางกันดีกว่าอุ้ยมียีราฟด้วยนี่นะ
ไปขี่ยีราฟไหม
ยีราฟคอยาวไป
ไปจับยีราฟที่ยีราฟอยู่ไหนเร็ว
อันนี้ขี่ได้
โต
อันนี้ไม่ขี่ได้ อันนี้อันนี้ขี่ไม่ได้
ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
ใคร
ตัวอะไรอะสิงโตไง
ตัวอะไรนะ
ใช่สิงโตเปล่าดูสิ
ตัวอะไร ตัวอะไรครับ
ไหนยีราฟอยู่ไหนลูกไปดูยีราฟสิ ยีราฟอยู่ไหนยีราฟขี่ได้ไหม
ดูได้เลย
อืมขี่ได้ไหม
ขี่ได้
ไปขี่สิ ไหนพาป้าไปขี่หน่อยสิ
อันนี้ขี่ได้
ขี่ได้เปล่า
ขี่ได้
อันไหนอันไหนอันไหน โอ้กวางเหรอโอ้กวางมีกี่ตัวเนี่ยเซฟนับหน่อยสิ เซฟนับกวางได้หรือเปล่า เออตกก็เจ็บเลยนะ ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยเซฟ นี่เนี่ยข้างหน้าเซฟนี่ตัวอะไรเนี่ย นี่เนี่ยตัวนี้ตัวอะไร